ที่ป้าดาเนาะ
อืม
นั่งกินข้าวแล้วกัน
ค่ะ
จ้ะ
นั่งกินข้าว
เออ ให้อยากให้ป้าดาเล่าให้ฟังนิดหนึ่ง
ก็ เวลากินข้าวเนาะ เวลาเคี้ยวผักมันก็เคี้ยวได้ไม่ละเอียด
อืม
แม่ดาถึงเลือกกินที่แบบว่าลวกผักก็ให้มันนิ่ม หรือว่ากินแต่ของนิ่มๆของแข็งเราก็ไม่ค่อยเคี้ยวเห็นไหมเวลา
อืม
กินอะไรนะแคบหมูเราก็กินน้อย
อืม
กินแค่ อันสองอัน
คืออยากกินแต่ว่า
อยากกิน
อืม
เข้าใจว่าฟันตัวเองเนี่ยไม่สมบูรณ์เหมือนคนอื่น
ค่ะไม่สมบูรณ์ไม่แข็งแรงเหมือนคนอื่นเคี้ยวไม่ได้
อืม เอ๊ะถ้าใส่ฟันแบบนี้เราต้องถอดไหมถอดได้ไหมเวลา
ก็เวลานอนเขาก็ถอดแล้วก็เอาไปแช่น้ำไว้
อืมแล้วเวลาเราทานข้าวเราถอดได้ไหม
ถ้าถอดเราก็ไม่มีฟันเคี้ยว
โอ
อืม้
ใช่
เพิ่งสังเกตเมื่อวานตอนที่ไปธุระกับแม่ดาที่บ้านม่วงเมื่อวานก็เห็นแม่ดาใส่แมสก็เลยเอ้า
เออ
ค่ะ
อืม
ทำไมแม่ดาใส่แมสคือช่วงนี้เอาตรงๆเราก็ไม่ค่อยได้ใส่แมสกันหรอก
ใช่
ค่ะ
ก็เลยแบบแต่ไม่ได้ถามนะครับว่าแม่ดาเป็นอะไรทำไมใส่แมส แล้วก็เห็นบอกว่า
อืม
FC ก็ทักอีกว่าทำไมแม่ดาใส่แมส
ค่ะ
อืม
แล้วกินข้าวนะก็นั่งกินข้าวอยู่ดีๆนะก็เคี้ยวเคี้ยวเคี้ยวตามปกตินี่แหละ
อืม อืม
เคี้ยวตามปกติก็ไม่ได้ไม่มีของแข็งนะไม่มีกระดูกไม่มีเนื้อที่มันเหนียวเหนียวนะ
ไม่มีเนื้อชิ้นใหญ่
ไม่
อืม
แล้วอยู่ดีๆมันก็คือหัก
อืม เรารู้สึกยังไง
ได้
ค่ะ
ว่าเวลา
ได้ยินเสียงดังก๊อก
อ๋อมันดังออกมาเลยเหรอ
โอ้
เออได้ยินเสียงดังก๊อกก็เลยเอ้า
โอ้
เออ
แล้วก็ เอาออกมาดูเอ้าฟันหักออกแล้วนี่นาน้ำตาแทบร่วงเลยนะ
อืม โอ้น้ำตาแทบร่วงเลย
จริงแล้ว
อืม
อืม
เราก็บัดนี้เราก็ไม่มั่นใจแล้วทีนี้คือ
อืม
เราไม่มีฟันแต่ว่าก็ยังใส่อยู่นะถ้ามันหักออกแล้วสามซี่เนี่ยก็ยังใส่ว่าใส่เคี้ยวอาหารอยู่นะอยู่ข้างใน
อืม
คือแม่ดามีฟันปลอมที่ใส่อยู่ตอนเนี้ยปกติแล้วเนี่ยกี่ซี่ครับ
ก็ข้างใน สองข้าง
ตรงเหงือกสองข้าง
ค่ะแล้วก็ตรง
ข้างหน้า
ข้างหน้า เพราะว่ามันมีตรงหน้าแค่สองตรงนี้นอกจากนี้ก็มันก็เป็นฟันปลอม
ค่ะ
อืม
นั่นแหละ
แล้วตัวที่หักคือตรงไหนทีนี้
ก็ที่หาก็เก็บไว้อยู่ว่าจะเอาไป ให้คุณหมอดูว่ามันสามารถซ่อมได้ไหม
ซี่ตรงไหนในเหงือกหรือข้างหน้า
อืม
ข้างหน้าไง
ดูได้ไหมดูได้ไหม
อืม
โอ
อ้าว
มันก็เป็นเด็กหญิงดาด้า
้
คือเราไอพอ
เหมือนเดิม
อืม
หักปุ๊บเราก็ถอดเก็บไว้เลย
นี่ค่ะ
ค่ะก็ถอดเก็บไว้
ไหน
อ
เลย
ป้าดาลองยิ้มหน่อยยิ้มยิ้มนิดนึงเออนี่ค่ะ
ื ม
FC ก็ขาดความมั่นใจไปเนาะ
ขาดความมั่นใจ
เห็นบอกว่าความมั่นใจ ตอนนี้เหลือเท่าไหร่
ศูนย์
สูง
ศูนย์
เหลือศูนย์
ก็นี่ แหละถึงมาลาลุงช่างกลับบ้านด่วน เพราะว่าเพื่อที่จะเดินทางไปหาคุณหมอแล้วก็ไปปรึกษาคุณหมอว่า
อืม
อ้าวบอกแล้วเหรอ บอกลุงแล้วเหรอ
บอกแล้วบอกลุงแล้วจะกลับวันนี้แหละ
อ๋อกลับวัน
กลับยังไงอ่ะ
อืม
นี้
ค่ะ
ไม่ไปพรุ่งนี้พร้อมกันนะ
อ๋อจะกลับกับแอดมินเนี่ยมั้
ค่ะ
อ๋อใช่ใช่แอดมินเนาะเออลืม
อ๋อ แอดมินแอน
กลับกับแอดมิน
แอดมินแอนแอดมินอ้อเขาจะกลับก่อน
แล้วก็ พรุ่งนี้ก็จะไปหาหมอไงแต่เช้า
อืม
จะไปหาหมอแต่เช้า
โอ้ค่ะ
ค่ะจะไปถามคุณหมอว่า มันซ่อมได้ไหมถ้ามันซ่อมไม่ได้ก็จะขอทำใหม่
อืม
อืม
เพราะว่าถ้าไม่ทำใหม่แม่ดาก็คงจะ
ต้องใส่แมสอีกนาน
ใส่ไม่อีกนานแล้วก็คงจะไม่ได้ยิ้มไม่เหมือน
อืม
อืม
คนอื่นๆเขาน่ะนะ
ค่ะเข้าใจความรู้สึกค่ะ
ค่ะ
แล้วไปหาหมอที่ไหนฮะอำเภอดงหลวงด้วยจังหวัดมุกดาหาร
ก็หาที่เต่างอยที่สะดวกที่สุด
อ๋อก็คือไปอำเภอที่ใกล้ที่สุด
อืม
ค่ะ
คือโรงพยาบาลเตางอย
ค่ะแต่แม่ดาก็ความจริงน่ะ แม่ดาก็ย้ายสิทธิ์มาสกลแล้วนะ น่าจะไปที่วานอนก็น่าจะได้นะแต่ก็ยังไม่เคยไปสักครั้ง
อืม
อืม
ไปถามดู
อืม
เดี๋ยววันต่อเพราะว่าไปรับยาแม่ดาก็ไปรับที่วานอนเดี๋ยวจะลอง
ค่ะ
อืม
ถามดูว่า
ถามเขาว่ามาบ้านม่วงได้ไหม
ค่ะถึงกับ
อืม
ลา
อืม
บ้านม่วงมันจะใกล้กว่า
ลุงช่างด่วนกลับวันนี้เดินทางกลับวันนี้เลย
ถ้าไม่ได้ไปก็ไปถามเขาว่ามาบ้านม่วงได้ไหม
เนาะจะไปถามว่ามาบ้านม่วงได้ไหม
อืม
เพราะว่าเรามีสิทธิ์เราน่าจะใช้ได้
แสดงว่าช่วงนี้ก็ ยัง ทานอะไรก็ยังลำบากอยู่เนาะ
ลำบาก
ลำบากก็
เวลาเคี้ยวอาหารน่ะมันก็ยากนะมันไม่ได้ง่าย
อืม อืม
คือมันจะติดเพดานมันจะติดเหงือกคือมันไม่ลื่นเหมือนเหงือกเรานะ
อืม
ค่ะ
เวลาเคี้ยวไปผักส่วนมากมันก็บางที มันก็เหมือนว่ามันจะติดคอเพราะมันติดเหงือกด้วยไง
อืม
อืม
มันถึงกินลำบาก กินลำบากมากต้องบอกว่าอยากจะฝากทุกคนนะว่าถ้าเรามีฟันนั้นให้รักษาไว้ให้ดี
ค่ะ โอ้โฮ
รักษาไว้ให้ดีถ้าสมมุติว่าคุณหมอแนะนำว่าให้ไปรักษารากฟันรีบไปรักษาเลย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อืม
ไม่ต้องเขาเรียกว่าไม่ต้อง
ลังเล
ลังเลเพราะว่าส่วนมากคนเขา
อืม
จะรอ
จะบอกว่าปวดแล้วไปถอนเลยปวดแล้วไปถอนเลย
อืม อืม
ค่ะ
ถอนทิ้งแล้วก็หมดไป ใส่ฟันได้แต่มันไม่แข็งแรงเหมือนฟันเรา
อืม
แล้วเวลา กินเวลาเคี้ยวอาหารมันก็จะลำบาก จ้า
ทำคลิปอยู่
ทำคลิปแล้วก่อนนะเรียกด่วนแล้วจะกลับบ้านด่วนแล้วค่ะ
อ่ะนี่นะคะก็ อย่า
คือมันไม่ใช่แค่เสียความมั่นใจแต่มันหมายถึงเรื่องสุขภาพของเราด้วย
กลับบ้านด่วน อืม
จริงๆทำไมแม่ดาถึงไม่อ้วนเหมือนคนอื่นทั้งที่กินเยอะแต่
อ่า
อืม
กินก็กินช้าแต่ว่านั่งกินนานๆเคี้ยว
อืม
ค่ะ
อาหารได้ไม่ละเอียด นะ
คือมันมีผลกระทบ
ขอลาก่อน
อ๋อค่ะก็
นะคุณผู้ชมนะ
รีบกลับ
ขอเป็นกำลัง
หลาย
ด่วน
ใจให้แม่ดาเนาะ
อย่างนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรียกตัวด่วนฮะ
เรียกตัวด่วนแล้ว
กลับ ด่วน
จะตอบไปแล้วได้หกเองยังไม่
อืม นะคะก็ป้าดาก็จะกลับกับแอดมินนะคะ
ค่ะก็บอกลุงช่างป้าสมกลับแล้วล่ะ
ก็บอกลุงช่างแล้วนะคะว่าจะกลับกับแอดมินนะคะก็ขอให้ป้าดาเดินทางปลอดภัยนะเสื้อผ้าอะไรแอดมงแอดมิน
บอกลุงแล้ว อ้าวแล้วไป แค่
นา
เขา
นั้นบ่
เดียอยู่กับเพอ
ไม่ได้ไอเขาเรียกอยู่ร้านกับก๋วยเตี๋ยว
เขาเรียกอยู่ร้านก๋วยเตี๋ยวนี่บอก
เออ
ไปเดินไปดูพี่ชาย
นาเดียอยู่กับเพอเหรอ
อ๋อ
อ๋อเสื้อผ้าไม่ได้เอาไปใช่ไหม
โอเค
ไม่อยู่กับแอดมินแมน
อืมโอเคโอเค
เวลานอน
นั่นเด้ยาชิ
นี่นะคะ นะคะก็ แกเครียดเรื่องฟันนะ
เครียด
ไม่ว่าจะเป็นการเคี้ยวกับอะไรคือเราเข้าใจความรู้สึกของเขาอะแต่เราก็ไม่รู้จะ ทำยังไงช่วยยังไงได้เนาะ
ใช่
นะคะ
แกหงอยอ่ะแกหงอยไปเลยอ่ะ
แกหงอยแกเศร้าเลยนะ
เมื่อกี้ว่าจะถามเรื่องว่า
FC เนาะ
คือเราก็ไม่เคยทำฟันที่แบบ
ใช่
ที่การใส่ฟันปลอมคือเราไม่รู้ว่าจริงๆแล้ว
ใช่
อืม
เนี่ยมันม
แก้ไขได้ไหม
ี มันไม่เขาเรียกว่าอะไรเกรดอ่ะ
เกรดเออใช่
อืม
มันมีเกรดของฟันปลอมเนี่ยกี่ระดับนะครับซึ่งแน่นอนว่าการไปทำที่โรงพยาบาลของรัฐเนี่ย
ใช่ใช่ ใช่ ใช่
อืม
คงจะเป็นเกรดทั่วไปธรรมดานะแต่ถ้าสมมติว่าคนที่มีเงินคนที่มีความพร้อม
อืม
นะเขาอาจจะเลือกไปทำที่นะคลินิกที่เป็นของเอกชนแล้วก็เลือกเกรดที่แบบว่ามันแข็งแรงมันดีนะ
อืม อ่า
ใช
ฮะ
่
ก็
ซึ่งมันจะได้ใช้งานได้นานเนาะ
นี่นะคะ ตามนี้นะคะ FC ก็เป็นกำลังใจให้กับแม่ดาด้วยนะคะ
คุณผู้ชมนะเป็นห่วงแม่ดาจริงๆนะเรื่องนี้นะครับ
นะคะเพราะว่า แกก็เศร้าๆนะทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะคะ
ลองนึกถึงตัวท่านเองนะแค่เราปวดฟันนะ
นะแม่ดาก็
แค่เราปวดฟันเนี่ยเราเคี้ยวอาหารไม่สะดวกไม่อร่อยเหงือกบวมแค่นี้ก็เป็นทุกข์แล้ว
มันเป็นฟันหน้ามันขาดความมั่นใจนะ
ใช่อันนี้มันเป็นทั้งในเรื่องของเหงือกแล้วก็ฟันหน้านะมันเป็นความมั่นใจ
ใช่
นะครับสุขภาพบุคลิกภาพหลายสิ่งหลายอย่างเลยคุณผู้ชมนะฮะ
ค่ะโอเคนะคะ
เป็นห่วงแม่ดานะคุณผู้ชมก็พี่เสือถือโอกาสในคลิปนี้เนาะนะฮะส่งกำลังใจให้แม่ดานะครับผมแล้วก็สมมติว่านะครับ แม่ดานะโชคดีนะครับมี นะเรียกอะไรอ่ะ ถูกรางวัลนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือรัฐบาลนี่เมื่อกี้ที่ผ่านมาเนี่ยนะ ทางคุณแม่ยุพินนะลุงเต่าเจ้าของบ้านที่เราไปร่วมงานขึ้นบ้านใหม่เนี่ยก็ได้มอบลอตเตอรี่ให้กับแม่ดามาด้วย
จริงเหรอจริงดิ
นะให้พี่เสือใบหนึ่งให้แม่ดาหนึ่งใบเลขเดียวกัน
เหรอ
<laughs> ก็ขอให้งวดนี้เราถูกรางวัลเพราะถ้าพี่เสือถูกแม่ดาก็ต้องถูกเนาะนะฮะ
อุ้ยโชคดีจัง โชคดีจังเลย
แม่ดาจะได้เงินจากก้อนนี้แหละไปทำฟันที่คลินิกเอกชนที่แบบ ทำอย่างดีนะจะได้ไม่ต้องมาแบบ
อา
นะมีความเสี่ยงในเรื่องของนะฟันหักฟันปลอมชำรุดอีกเนาะนะฮะ ก็ขอให้แม่ดาโชคดีพี่เสือก็จะโชคดีด้วยนะฮะส่งกำลังใจให้แม่ดานะก็ นะจะได้ทำฟันใหม่แล้วก็ ยิ้มอย่างได้มั่นใจแล้วก็บุคลิกภาพก็จะดีขึ้นแล้วก็เรื่องของสุขภาพก็จะดีขึ้นด้วยนะฮะขอบคุณนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ